อยากหารายได้เสริมทำอะไรกันดี
แต่ว่าทำดอกไม้จากคุณแล้วเขาดูกันไหม
ทำไงอ่ะต้องถามคุณเสาวลักษณ์ไหม
งั้น ใช่
ครูครับ ผมอยากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะลูก
ผมอยากหารายได้เสริมอ่ะทำผมจะทำอ่าดอกไม้จากถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มรีไซเคิลผมทำไง
อ่ะอ่ะโอเคป่ะ
ทำไมไม่คุยกันไกล
ครับน้องนุ่นครับ
อ่ะ เดี๋ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้แสงมืดไหมคะ อ่ะโอเค อ่ะ อ่ะวันนี้นะคะนักเรียนจะให้ครูสอนทำน้ำยาปรับผ้านุ่มใช่ไหมว่าสรุปก่อนมีอะไรบ้างขอดูหน่อยค่ะ ยกมายกมาดู อ่าโอเค อันนี้คืออะไร
ยัง
อ่าถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มนักเรียนดูนะคะ อันนี้มันจะเป็นชั้นแบบนี้มันจะใช้ไม่ได้ส่วนหนึ่งนะคะนักเรียนต้องดึงออกนะคะ แต่พอตรงนี้นักเรียนเห็นยังลองจับสิคะว่าแข็งไหม แข็งเวลาม้วนมันม้วนได้ดีไหมคะ ไม่ดีก็ต้องเป็นยังไงอีก ตัดออกนะคะ ตัดอีกนะคะ ดังนั้นถุงเราก็จะเป็นยังไงลง
สั้น
สั้นและเล็กลงนะคะ อ่ะทีนี้ถ้าดังนั้นเวลาเราทำน้ำยาปรับผ้านุ่มก็คือเราต้องเอาตามยาวที่สุดใช่ไหมคะลูก เวลาตัด ก็จะเหลือเยอะ อันนี้เป็นสั้นไปนะคะก็คือส่วนใหญ่ก็จะใช้อันยาวๆแบบนี้ เอาเวลาตัดนะคะ ตัดหมดเลย อ่า แล้วตรงนี้นะคะ เป็นส่วนเว้า พอเวลามาประกบกัน มันก็จะเป็นเว้าซึ่งใช้ได้ไหม ไม่ได้ แต่ถ้าเราจะใช้ก็ได้นะคะ แต่มันก็จะยากเวลาที่เรามารวมกัน ก็เลยต้องตัดไปยังไง ตัดออกหรือตัดทิ้งไปเลย อ่า นะคะอ่ะทีนี้เราจะเริ่มงานแล้วนะคะ อันนี้คือกาวอะไรคะ ช่วยในการทำอะไรได้
ติดติด
ติด อ่า ติดเลยนะคะ น้องบอกว่าติดก็ติดนะคะ อ่า ทีเนี้ยถ้ากาวสองหน้าเราไม่แข็งแรงพอ หรือว่า อ่า ซองน้ำยาปรับผ้านุ่มเราลื่นเกินไป ก็จะทำให้ลอกกาวเนี่ยไม่ออกนะคะ แต่เดี๋ยวดูอันนี้ว่าออกไหมเอาออกง่ายไหมคะ ง่ายนะคะ ทีนี้เราจะประกบค่ะทั้งสองด้าน ภาพนิ่งไว้ด้วยนะคะลูก อ่ะ อ่า โอเค แล้วเราจะใช้กรรไกรตัดซอยไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเราจะซอย เล็กใหญ่นะคะ ขึ้นอยู่กับเรา อันนี้เราตัดไม่เท่ากันมาเนาะ เห็นไหมคะ มันก็จะมีความเหลื่อมล้ำกันอยู่ แต่เราก็จะตัดอันต่อไปนะคะ ซอยบางๆนะคะ ซอยให้ถึงไหน ถึงตรงสีขาวๆตรงด้านนี้นะคะ ดูด้วยนะคะ ว่าซอยเนี่ยจะไปตัดอันที่เราเคยซอยไปแล้วหรือเปล่านะคะ อ่าเดี๋ยวจะให้เวียนกันซอยนะคะ อ่าทางนี้ก่อนเลยซอยเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวครูทำเป็นสองใบนะคะ เพราะว่าเราจะได้ดอกไม้ที่ใหญ่และนุ่มสวยนะคะ อ่าระหว่างที่รอการซอยนะคะทางนี้ก็ จะ ทำเหมือนกัน อ่าผัดกันซอยไปเรื่อยๆนะคะซอยใหญ่ๆมากแล้วก็ซอยให้ถึงสีขาวด้านล่าง
ให้เป็นหัว
อ่าอันนี้นะคะครูจะเว้นไว้เพราะว่าเราเป็นยังไงแหว่งใช่ไหมคะเราก็จะซอยไปไม่ถึงแต่ว่าอันไหนที่มันสามารถซอยได้เราก็จะซอยถึงแค่นั้นเอง อ่าเดี๋ยวจะผัดให้ฝั่งนี้ซอยบ้างนะคะอ่า
ไข่แน่เลย
อ่ะ อ่าระหว่างที่จะรอการซอยอันนี้คืออะไรคะลูก การประดิษฐ์นักเรียนนักเรียนคิดว่า เอาเราทำสิ่งประดิษฐ์พวกนี้ยากไหมคะ ยากไหมไม่ยากแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ขั้นตอนการทำเราจะทำได้ไหมคะไม่ได้คืองงจะเอาน้ำยาปรับผ้านุ่มทั้งถุงมาทำเป็นยังไงนะคะแต่ตอนนี้รู้หรือยังรู้แล้ววัสดุอุปกรณ์หาง่ายไหมคะหาง่ายในท้องตลาดอันนี้คือก้านประดิษฐ์ราคาประมาณสองบาทนะคะถ้าแพงมากขึ้นไปก็คือกี่บาทคะสามบาทนะคะอันนี้กาวสองหน้าเราซื้อมาสิบสองบาทใช่ไหมคะอ่าทีนี้เราก็จะมีต้นทุนและ ก่อนละเทปเราจะมีต้นทุนนะคะสมมุติว่าหนึ่งชิ้นใช้ไปประมาณสามบาท ใช่ไหมคะต้นทุนในการผลิตและต่อไปถ้าเกิดว่าเราอยากจะจำหน่ายนักเรียนคิดว่าไปจำหน่ายได้ไหม จำหน่ายรู้จักคำว่าจำหน่ายไหมคะแปลว่าอะไรคะ
นะคะ
ขายและนักเรียนคิดว่าจะนำไปขายสินค้าได้ไหม
ได้
ได้นะคะนักเรียนคิดว่าจะขายตั้งราคาขายไว้ประมาณกี่บาท
ห้า
ห้าบาทอ่ะตั้งราคาให้สูงขึ้นห้าบาทหรือจะตั้งราคาเป็นกี่บาทสิบบาทก็ได้ใช่ไหมคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะคะซึ่งเราสามารถทำได้ วันนี้ครูสอนเราเตรียมตัวเป็นผู้ประกอบการเราเป็นผู้ผลิตสินค้าด้วยเห็นไหมคะเราเริ่มผลิตหรือยัง เราหาวัตถุดิบหรือเปล่าอ่าหาวัตถุดิบวัตถุดิบคือต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเมื่อเราหามาได้เสร็จปุ๊บเราก็นำมาลองประดิษฐ์สินค้าของเราแล้วก็นำไปผลิตชิ้นงานของเราขึ้นมานะคะเป็นฝ่ายผลิตเมื่อผลิตเสร็จเราก็จะมีการจำหน่ายใช่ไหมคะอ่าเราก็จะมีการขายแล้วก็คือทุกคนเน้นกำไรหรือขาดทุน
กำไร
กำไรแสดงว่าเราลงทุนสามบาทขายได้ห้าบาทได้กำไรหรือยังได้แล้วนะคะทีนี้ช่องทางในการขายเราขายที่ไหนบ้างคะ
ออนไลน์
ออนไลน์ในไหนคะ
ในเฟซบุ๊กไลฟ์สดเฟซบุ๊กครับ
ในอะไรนะ
เฟซบุ๊กไลฟ์สด
Facebook ไลฟ์สด TikTok ใช่ไหมคะอ่านี่คือช่องทางออนไลน์ที่เราจะขายแล้วนักเรียนคิดว่าจะขายได้ไหมคะ ได้แต่ถ้าวันนี้เราขายไม่ได้ในวันในอนาคตข้างหน้าเนี่ยหนูจะมีความเขาเรียกว่า ความกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกมันจะทำให้หนูสามารถขายได้เองโดยที่ไม่อายกล้องหน้ากล้องแล้วก็ไม่อายคนอื่นในการที่เราจะไลฟ์สดขายของเข้าใจไหมคะแล้วงานประดิษฐ์เนี่ยนักเรียนคิดว่าเอาไปใช้ทำประโยชน์อะไรได้บ้าง ดอกไม้ประดิษฐ์เราเนี่ยค่ะ
เอาไปให้คน
ให้คน
ให้พ่อแม่
อ่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่เราแล้วอะไรอีกได้คะเอาไปไหนได้อีก
สัญญากันตั้งสุดเลย
ใส่แจกันสวยๆแล้วทำอะไรได้อีกคะ เอาไปประดับตรงไหน
หาย ประดับ
ระดับ ตาม
ตกแต่งภายในนะคะ
ในบ้าน
ในบ้านเหมือนเพื่อนบอกเอาไปให้พ่อแม่ไปใส่ใส่กันนั่นแหละค่ะอ่าทีนี้ระหว่างที่รอนะคะใกล้เสร็จแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวรอนิดนึงอ่ะให้ใช่เพื่อนบอกให้ถึงโคนนะคะอ่ะหนูแคปหน้าจอเพื่อนแต่ละคนด้วยตอนตัด อ่าระวังนะคะตัดแล้วมันจะขาดอันเก่าอ่าอันนี้ก็แบบแข่งเลยนะคะสองคน ดูซิใครจะเสร็จก่อนกัน อ่ะ
ใครจะเสร็จก่อนกัน ใครจะเสร็จก่อนกันนะ
ระหว่างตอนทำนายกับน้อง
กรรไกรอัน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 ไกรสีส้มมันจะคมเมื่อไปกันครึ่งครึ่งกลางกลางกัดกันกลาง แต่ถ้าหนูไว้ปลายปลายมันจะไม่คมนะคะแต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินคือคมทั้งอันต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุในการใช้ของมีคมด้วยนะคะกรรไกรก็มีคมเหมือนกันนะคะสามารถ
กระเด็นเข้าหน้ามัน
ทิ่มทะลุพุงเราได้ไหมคะได้นะคะระวังจะแบบเสียชีวิตฟรีนะคะต้องเรียบร้อยแล้วเวลากรรไกรตั้งตั้งอะไรเงี้ยก็ต้องระวังเวลาตกลงพื้นเนี่ยจะโดนทิ่มโดนขาเราไหมอะไรเงี้ยนะคะเป็นความปลอดภัยเบื้องต้นนะคะนักเรียนนักเรียนคิดว่านักเรียนมีสมาธิในการทำงานไหมคะ
เมีย
มีนะคะเพราะเราจะต้องจดใจจดใจจ่อในการตัดแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นอันนี้ครูกำลังฝึกทักษะกระบวนการทำงานของพวกเราอยู่นะคะเป็นเรื่องของการใช้กรรไกรเอ่ยอะไรเอ่ยก็แล้วแต่นะคะอ่าทีนี้เสร็จแล้วหนึ่งอันเดี๋ยวเราจะลองกันนะคะ อ่าดึงออกค่ะแล้วเราจะปักเข้าไปนะคะ ในฟอลเทปที่เราเตรียมอ่าไม่ใช่ก้านประดิษฐ์ที่เราเตรียมไว้นะคะอ่าต้องหมุนแรงๆแล้วบีบแรงๆนะคะอ่า อ่าลองหมุนค่ะ ไอ้หนูลองไปดูกาวสองหน้าบนโต๊ะเข้ามาไอ้เขาเรียกอะไรนะ เทปใส อ่ะ ใหญ่แล้วเราสามารถทำได้สองสองดอกเดี๋ยวเอาอีกอันมาไว้ในนี้ก็ได้เพราะว่าดอกใหญ่มากก็คือหนูจะได้มีส่งครูคนละอันแต่ถ้ามีมากกว่านี้ก็ส่งได้มากกว่านี้นะคะอ่านี่ดอกใหญ่แล้วพอละ อ่ะมา อ่ะอันนี้นะคะ เราจะบล็อกไว้อีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อให้เขาติดแน่นนะคะ
ไว้ก่อนนะ
อ่ะพันได้เลยค่ะ พันเลยขยพันใครเป็นเจ้าของวัสดุอุปกรณ์ อ่ะพันเลยค่ะ
อาจจะมีผู้มีคนใหญ่มาด้วยสามบาทพันพัน แรงๆนี่ มันต้องกัดฟัน
อ่านะคะเดี๋ยวเราจะใช้ฟอลเทปพันอีกรอบหนึ่งนะคะ นักเรียนอันนี้เป็นกาวประกบอยู่นะคะนักเรียนดึงตึงๆได้เลยนะคะลูก อ่าจะฝึกสมาธิเรานะคะก็ฝึกเรื่องความประณีตนะคะในการทำงานแต่ละชิ้นด้วยนะคะ อ่าถูกต้องนะคะอ่ะเทปสายพัน
ตัดคนแบบนั้นเลย เนื้อไว้พื้น
ห้ามพูดคำหยาบนะคะ
ครับผม คุณครูสวย
ถามว่าทำไมครูสอนพวกเราเรื่องการห้ามพูดคำหยาบเพราะว่าเวลาเราทำกิจกรรมอะไรไปก็แล้วแต่แล้วมีคำหยาบไปในคลิปของเราหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันจะส่งผลกระทบกับเราทันทีเพราะว่ามันจะเป็นภาพลักษณ์ของพวกเราด้วยอ่ามันจะติดเลยเฮ้ยเด็กคนนี้พูดคำหยาบเก่งจังเลยงานนี้มันดูไม่น่ารักเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นครูก็จะสอนพวกเราเสมอนะคะเรื่องการพูดคำหยาบนะคะลูก อ่าอันนี้เสร็จแล้วนะคะแน่นนะคะทีนี้นักเรียนดูเวลาสะบัดเป็นไงคะหลุดไหมคะ
เลยเลย
ไม่หลุดแสดงว่าอันนี้แข็งแรงไหมคะแข็งแรงสามารถนำไปต่อยอดจำหน่ายสินค้าหรือว่าไปมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่เราได้เลยนะคะอ่าสำเร็จแล้วสองชิ้นนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะครูก็แนะนำพวกเราเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าเรียบร้อย อ่า แล้วนี่ไลฟ์สดยังไลฟ์แล้ว
ส
อ่าเริ่มเลย
วัสดีคร
อ่าเริ่มเชิญั
บ ขายของดอกไม้ครับ
อ่ามาขายทุกคน
ขายดอกไม้ครับ ดอกละห้าบาทรีไซเคิลจากอ่าส่งน้ำมันมนุษย์เลยใช้ครับเหลือใช้ครับ
แมสทำไมใส่แมสกันล่ะ
ถามหน่อยก้าวถามหน่อยก้าวถามหน่อยเร็วๆอันละห้าบาทอันละห้าบาทครับ
เอาแมสออกแมสออกแมสออก เลย
ซื้อ
เป็นว่าดิเหรอเธอไม่สบายเหรองั้นใส่ไปต่อไป
ห้าแถมหนึ่งครับ ใช่ครับ
อ่ะแล้วเธอล่ะ
ซื้อห้าแถมหนึ่งครับนี่ครับดอกสวยๆเลยครับ เรียกดอกแล้วครับ
ได้ครับ อ่ะนั่งลงมั่งตามไว้
ไม่เป็นไรครู ทำได้ เอ้ย
มันลื่น อืม อ่ะอ่ะนั่งข้างหน้าสุดอ่ะนั่งลงเลยมันเกะกะกัน
ทำกัน
อ่าได้เห็นกัน
วิธีทำไปดูในคลิปวิดีโอได้เลยครับสอนวิธีทำไปแล้วของคุณสาวรักษ์ครับ
ด้วยครับ มีกี่คนมีกี่คนไม่ใช่ของครู
ว่าเป็นคลิปของครับคุณสาวรักษ์สอนทำครับสอนครับ ครับ
อ่ะขายอะไรขายอันเท่าไหร่ไปบอกอันละห้าบาทครับ
อันละห้าบาทครับห้าแถมหนึ่งครับ
ก็จะเป็นอย่างนี้ไง
เอาสวยๆเลยครับ
ถ้าถ้าให้มันนอนเป็นไง โอ้ยโอ้ยดำเนินการต่อ สีน้ำเงิน
อ่า อันละห้าบาทเลยครับ
เปลี่ยนนะ
ของดีๆทั้งนั้นเลยครับ อยากได้อะไรทักมาถามได้เลยครับ
ครับ
อ่าโอเคเอาเอาอันนี้เอาแบบแนวนอนเนี่ย
พอยังครู
เอาเลย
พอแล้วเหรอ
ไอ้ไม่ใช่ขายก่อน
อ๋อขายแล้วเนี่ย
เอาพ่อค้าหัวขาดแล้วพ่อค้าย่อลงเออ
ครับ อันละห้าบาทเลยครับห้าแถมหนึ่งครับ
ห้าบาทครับ มีชื่อด้วยครับ
มันไม่ดูแนวนอนดูแนวนอนได้ไหม
มีชื่อด้วยครับ
เอาดูแนวนี้แหละ
รอรอดูก่อน
อันนี้พี่เจษทำมีชื่อ
มีชื่อนะครับนี่ชื่อคนทำมีนะครับ ไม่สามารถผลอุปกรณ์ในขณะให้ความสดได้
หลับ
ครับ นะครับดูคลิปวิธีการทำที่ ช่องไม่มันขึ้นเนี่ยคุณมันไม่เห็นช่องคุณเสาวลักษณ์ได้เลยครับไม่ใช่ช่องช่อง ช่องผมครับคุณเสาวลักษณ์สอนทำนะครับ เลยพอยังครู
พออะไรล่ะขายขายได้แค่คนเดียวมันพูดแค่คนเดียวคนอื่นไม่พูดเลย
อันละห้าบาทครับอันละห้าบาทครับ
ช่วยกันพูดห้าบาทครับ
ห้าบาทครับ
ห้าบาท ห้าบาท
ขายอะไรขายอะไรดอกละห้าบาทขายอะไร
ขายดอกไม้ครับดอกไม้รีไซเคิลดอกไม้รีไซเคิล
ดอกไม้อะไร อ่าดอกไม้รีไซเคิลทำจากอะไรคะบอกเพื่อนด้วย
ทำจากน้ำยามือนุ่มครับ
อ่าอ่ะอ่ามาเข้ามาในเฟรมให้หมดเร็ว
เข้าในเฟซเข้าในเฟซให้หมดเข้าในเฟซให้หมด
อ่าอ่าพ่อค้าขายเลย
ดอกละห้าบาทคร
ห้าบาทห้าบาทครั
บั
บ ห้าบาทครับ
บอกเขาด้วยว่าอะไรห้าบาทอยู่ดีก็ห้าบาทห้าบาทอยู่นั่นแหละ
ดอกไม้ละห้าบาท
ดอกไม้ละห้าบาทครับดอกไม้รีไซเคิลครับ
อ่าดอกไม้เออดอกไม้เธอทำมาจากอะไร
ทำมาจากน้ำยาผ้านุ่มครับกลิ่น
อ่าฮะ
อย่าเบียดอย่าเบียดกูจะล่วง
หอม กลิ่นหอมครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า อืมอ่าอย่าพูดคำหยาบอย่างนี้อ่ะ อ่ามาอยู่เฟรมนี้หมดอ่ะแล้ว
พี่เฟรมพี่เฟรมพี่เฟรม
อืม อ่ะพ่อค้าอ่ะพ่อค้าขายของได้เลยค่ะ
ดอกไม้ละห้าบาทครับ
ดอกไม้ละห้าบาทครับ
ครับ
ขายไปบอกว่าครูพอยังครูพอยัง
เอ่อ
ห้าแถมหนึ่งห้าแถมหนึ่งครั
อ่าห้าแถมหนึ่งเป็นกี่บาท
บ
จัดโปรครับ
ดอกไม้คุณภาพ
คุณภาพไหน
คุณภาพดีครับ
มีกลิ่นหอมครับ
ก๊อปเกรดเอครับ
อืม สวยอยู่นะ
กลิ่นหอมมากเลยครับ
อ่าโอเค
ครับ
พอแล้วขอบคุณครับ
ครับ